ที่แปรสภาพและออกมาเป็นปัสสาวะ ถ้าหากว่ามีปัสสาวะสีแบบนี้แนะนำว่าควรรีบพบแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ น่าตกใจไหมคะ ถ้าปัสสาวะมีเลือดปนโดยที่ช่วงนั้นเราไม่ได้เป็นประจำเดือน ปัสสาวะมีสีเหมือนเลือด สีน้ำล้างเนื้อ หรือว่ามีเลือดปนออกมา อันนี้ไม่ใช่อาการปกตินะคะ วันนี้เรามาทราบกันนะคะว่าอาการปัสสาวะมีเลือดปน มีสาเหตุจากอะไร และเป็นอาการเตือนของโรคอะไรบ้างนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ปัสสาวะของเราเนี่ยจะมีสีใส สีเหลืองอ่อน หรือว่าสีเหลืองเข้มนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายและปริมาณน้ำในร่างกายค่ะ ถ้าหากว่าเราได้รับน้ำอย่างเพียงพอ ปัสสาวะก็ค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองอ่อน หรือว่าใสนะคะ แต่ถ้าหากว่าร่างกายขาดน้ำดื่มน้ำน้อย ปัสสาวะก็จะออกน้อยลง แล้วก็มีสีเข้มขึ้น แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ปัสสาวะของเรามีสีผิดปกติ เช่น มีสีออกแดงอาจจะเป็นการปัสสาวะเป็นเลือด หรือเรียกว่าฮีแมทูเรียนะคะ คือมีเลือดออกมากับปัสสาวะ ซึ่งสามารถสื่อถึงโรคอันตรายต่างๆ และอาจเป็นผลทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งภาวะมีบุตรยากได้ด้วยนะคะ และอาการปัสสาวะเป็นเลือดสามารถพบได้หลายลักษณะหลายสี และสามารถแสดงถึงบริเวณที่เกิดโรคได้ด้วยหนึ่งนะคะ ลักษณะของปัสสาวะที่มีสีแดงสดหรือสีแดงคล้ำ และแยกอีกได้สี่ประเภทนะคะหนึ่งนะคะก็คือถ้าหากว่ามีเลือดซึมออกตอนเริ่มต้นของการปัสสาวะ การมีเลือดออกแบบนี้นะคะ บ่งบอกถึงอาการท่อปัสสาวะเป็นแผลหรือฉีกขาด มักมีอาการปวดขณะถ่ายปัสสาวะ อาจมีหนองและสามารถติดเชื้อได้ด้วยสองนะคะ เลือดออกตอนเริ่มปัสสาวะถ้ามีเลือดออกแค่ตอนเริ่มแรก แต่ตอนหลังไม่มี อาจมีเหตุผลเหมือนกับข้อแรกค่ะ ตอนที่เลือดเริ่มซึมออกจากการขับถ่ายปัสสาวะ สามนะคะ เลือดออกตอนท้ายของการปัสสาวะ ปัสสาวะที่มีเลือดออกในลักษณะนี้นะคะ มักเกิดจากอาการเลือดออกในกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากนิ่วหรือเนื้องอก หรืออาจเป็นเพราะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โดยอาการเหล่านี้มักจะมีอาการอื่นๆ เช่น อาการปวดท้องน้อย หรืออาการปัสสาวะขัดร่วมด้วยสี่ค่ะ อาการเลือดออกตลอดเวลาที่ปัสสาวะ อาการแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่มาจากภาวะเลือดออกในไตหรือกรวยไต หรือมีเลือดออกมากในกระเพาะปัสสาวะ สองค่ะ ปัสสาวะมีสีน้ำล้างเนื้อ ปัสสาวะที่มีสีเหมือนน้ำล้างเนื้อนี้นะคะ จะถ่ายออกมาเป็นสีเดียวกันตั้งแต่เริ่มปัสสาวะจนจบ อาการแบบนี้นะคะ โดยมากแล้วมักจะเกิดจากภาวะไตอักเสบค่ะสามค่ะ ปัสสาวะออกมาเป็นสีน้ำตาลดำ ปกติแล้วนะคะ ปัสสาวะที่มีสีแบบนี้นะคะ มักจะไม่ได้เกิดจากภาวะเลือดออกในระบบทางเดินปัสสาวะ แต่เกิดจากการสลายตัวของสารสีเม็ดเลือดแดง และสารสีของกล้ามเนื้อลายที่แปรสภาพและออกมาเป็นปัสสาวะ ถ้าหากว่ามีปัสสาวะสีแบบนี้แนะนำว่าควรรีบพบแพทย์ค่ะ ผลจากการที่มีปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ บ่งบอกสาเหตุถึงโรคอะไรได้บ้าง หนึ่งค่ะ ก็คือโรคติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งอาจส่งผลให้มีเลือดปนเปื้อนออกมากับปัสสาวะได้ สองนะคะ นิ่วในไตหรือในกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งอาการที่เกิดเกี่ยวกับนิ่วนี้นะคะ เกิดจากการสะสมของแร่ธาตุต่างๆในกระเพาะปัสสาวะ ทำให้เกิดก้อนนิ่วขึ้นนะคะ และทำให้ปัสสาวะปนเปื้อนเลือดค่ะ สามค่ะ ความผิดปกติในไต หากท่อปัสสาวะส่วนบนหรือว่าไตติดเชื้อนะคะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปัสสาวะปนเปื้อนเลือดออกมาได้ การป้องกันปัสสาวะเป็นเลือดโดยปกติแล้วไม่สามารถป้องกันโดยตรงได้ แต่มีวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่เป็นสาเหตุได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ โรคติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ การป้องกันโรคนี้นะคะ ก็คือการดื่มน้ำบ่อยๆ ปัสสาวะทันทีที่รู้สึกปวดหรือหลังการมีเพศสัมพันธ์ เช็ดทำความสะอาดบริเวณท่อปัสสาวะจากหน้าไปหลังสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะท่อปัสสาวะกับทวารหนักนะคะ อยู่ใกล้กันมากๆ และบริเวณทวารหนักจะมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียอาศัยอยู่จำนวนมาก ถ้าหากว่าเช็ดจากด้านหลังมาด้านหน้า จะทำให้แบคทีเรียเชื้อโรคจากรูทวารนะคะ มาติดที่ท่อทางเดินปัสสาวะได้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่ออวัยวะเพศ และท่อปัสสาวะที่อยู่ใกล้เคียงค่ะเช่น การใช้สบู่ทำความสะอาดต่างๆนะคะ ที่มีความเป็นกรดด่างไม่สมดุล การใช้ครีม โลชั่น น้ำหอม สเปรย์ต่างๆนะคะ ที่อาจจะทำให้อวัยวะเพศระคายเคือง สองนะคะ คือการลดสาเหตุจากการเกิดโรคนิ่วในไตค่ะ การป้องกันการเกิดโรคนิ่วในไตนะคะ ก็คือดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำมากๆ ลดการรับประทานอาหารประเภทที่มีเกลือ โปรตีน หรือสารออกซาเลตนะคะ เช่นผักโขมเป็นต้นค่ะเพราะสารต่างๆเหล่านี้นะคะ จะไปสะสมเกาะตัวกันเป็นกลุ่มก้อน ทำให้เกิดนิ่วได้ สามนะคะ การป้องกันสาเหตุจากโรคมะเร็งของไต ควรรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่สูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย